หลังจากที่ผมได้นั่งพูดคุยกับแชมป์พีรพลครับผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดังจนรู้มาว่าเขาบ้าฟุตบอลขนาดหนักถึงขั้นเคยอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมก็เลยชวนให้แชมป์โชว์ลีลาการเตะบอลให้พี่น้องชาวไทยได้เห็นกันเป็นครั้งแรก
พี่วู้ดดี้คุณคุณคุณเป๊ะมากนะ
ว่า ไปป่ะ
ผมนี่โรนัลโดเลย
โอ้เย่
เสื้อนี่โอ้โหเบอร์เก้าเก้าหน้าแล้วก็ช่องที่คุณอยู่แล้วก็เฟอร์นันโดตอเรสนะ
โอ้เย่
กางเกงนี่สุดยอด
เออเท่
ถุงเท้านี่ใส่เหมือนรีซอร์เลยมี
ไปยังเอารีสอร์ทใส่อย่างงี้ด้วยเหรอ
รีซอร์ใส่อย่างนี้เลย
อ่าไป
เฮ้ยแต่รองเท้านี่ไม่ได้นะนั่นน่ะ
อ้าว
นี่มันไปเดินสยามไม่ใช่ไปเตะบอล
เฮ้ยอันนี้มันรองเท้าไว้เดินสยามมันก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันเหมือนกันแหละ
ของคุณเนี่ยมันต้องที่สุดผมมีของขวัญมาให้
จริงอ่ะ
อ่าคู่เดียวในโลก
อ่า จริงอ่ะ
คู่เดียวในโลก
คู่เดียวในโลกด้วย
คู่เดียวในโลก
อ่ะอยากจะเห็นแล้วล่ะว่าคู่เดียวในโลกนี่มันเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะจัด จัดมาจัดมา จัดมา
ไหนดูสิ
นี่
โอ้
คือคุณจะเห็นเดี๋ยวนี้นะฟุตบอลเนี่ยแฟชั่นสำคัญมาก เดี๋ยวก่อนดูอันนี้ก่อนอ่ะชูคู่นี้ข้างนี้
อ่า อ่าอ่า
เขียนว่าวู้ดดี้ เกิดมาคุย วู้ดดี้ก่อน
เจ๋งมากเฮ้ยเจ๋งมากเลยวูดดี้ เกิดมาคุยอ่ะแล้วไอ้ข้างไอ้ข้าง
อ่ะ แล้วคุณเป็นพี่ชายที่ผมเคารพนะ
วูด ดี้
W and C always Woody and Champ always
วูดดี้ and Champ always เออ
เป็นกำลังใจให้เสมอ
เดี๋ยวถ้าเราใส่ไปเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจว่าเราเป็นแบบว่าคู่เกย์กันเปล่า
ก็ช่างมัน
อ่ะไม่เป็นไร
จะไปแคร์อย่าไปแคร์อ่ะคุณใส่นี่เสร็จเป๊ะ
โอเค เจ๋งอ่ะ ใส่เลยดีกว่าโอ้โหน้องชาย
เอ๊ะ
ตอนนี้มันเป็นเนี่ยของผมก็เห็นของคุณนี่ใช่ไหม มามกับวิวนะอ่าแล้วอีกด้านหนึ่งอ่ะ
เบอร์สาม
เป็นอ่าแดดกับแบงค์คือยังไงเดี๋ยวนี้เขาเริ่มสลับคนที่เขารักหรือว่าไง
คือเริ่มจากเบคแคมกัน
เออ
คือเนื่องจากว่าเบคแคมเนี่ยเขาต้องการที่จะแสดงความรักให้กับแฟนให้กับภรรยาให้กับลูกเนี่ยก็จะเริ่มมีชื่อภรรยา
เออ เออ
มีชื่อลูก
เออ
หลังๆถ้าเกิดเป็นนัดไหนสำคัญสมมุติว่าวันที่หนึ่งมิถุนายนอังกฤษเจอกับเยอรมันเขาก็จะ
อ่ะ
stitch ลงไปเพราะว่าเวลาเราเก็บรองเท้าเนี่ยเวลาเราย้อนเวลากลับมาดูเราจะรู้อ๋อคู่นี้เราใส่เกมนัดนี้
เออ
อ๋อคู่นี้เราใส่ตอนที่ลูกคนที่สี่เราลืมตาดูโลกอย่างเบคแคมเนี่ยตอนที่
เออ
ลูกสาวเขาเกิดเขาก็ปักชื่อฮาร์เปอร์ ทั้งโลกรู้เพราะเห็น stitch บนรองเท้าเบคแคม
เออ
ว่าลูกเขาชื่ออะไรอันนี้คือเป็นแฟชั่นกีฬาที่กำลังมาแรง
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักบอลอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามก็ทำแบบนี้หรือเปล่า
ทำแบบนี้ทั้งนั้นอันนี้ยอม
วูดดี้ and Champ แน่ แล้วไม่พอครับ
กบค
วูดดี้ เกิดมาคุย
เอ๊ะ
จะเป็นคู่เดียวในในโลกนี้ด้วยซ้ำไป
ร้านนี้เขาบอกว่าเขาลงทุนจำนวนหลายล้านเลยแหละเอาเครื่องนี้เข้ามา
เออ
แล้วก็พอเราไปทำเสร็จปุ๊บก็รู้จักกันเราก็เลยอ่ะมาช่วยทำให้แล้วก็ตอนนี้ก็ฮิตมาก
แล้วมีคนไทยทำอย่างนี้เยอะไหม
เยอะ เยอะมากเยอะมากแล้วก็
รีซงรีซอร์อะไรเงี้ยทำไหม
ทำของเขาจะเป็น
อ่า
แอล เอส สิบสี่
อ่า
รีซอร์แล้วเขาใส่เบอร์สิบสี่ของผมก็จะเป็น
เออ
ซี พี สาม แชมป์พีรพล อะไรเงี้ย
อ่า
ของคุณก็จะเป็น ดับเบิลยู ดี ว ด เก้า อะไรก็ว่าไป
เออแล้วแต่รหัสของแต่ละคน
แล้วแต่รหัสของแต่ละคน
เอาละครับถึงเวลาสำคัญแล้วล่ะนะตอนนี้เป็นครั้งแรกที่ผมจะได้มีโอกาสเตะบอลกับแชมป์พีรพล
ฟุตบอล
พี่น้องชาวไทยครับเอาละฮะนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของผมที่จะได้มีโอกาสเตะบอลแบบชาวบ้านอย่างเป็นทางการตั้งแต่เกิดมาต้องยอมรับแหละครับว่าผมไม่เคยได้มีโอกาสเตะบอลแบบชาวบ้านเลย อ่ะลองดูสักตั้งมันจะยากตรงไหนเนี่ย
งานก็เตะเนี่ย โอ้ยเข้าเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห เข้าด้วยครับท่าน ต้องบอกว่าแชมป์พีรพลครับคุณรับลูกเตะของผมไม่ได้แน่ๆ <laughs> หลังจากที่ผมได้ยืดเส้นยืดสายกับแชมป์ที่สนามฟุตบอลไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่ผมกับแชมป์พีรพลครับผู้ประกาศข่าวกีฬาชื่อดังจะได้พูดคุยกันแบบจริงๆจังๆสักทีเพราะมีหลายประเด็นเหลือเกินเลยครับที่คนโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงจะเมาส์ตลอดเกี่ยวกับแชมป์พีรพล แต่ไม่มีใครกล้าถามเขาแบบตรงๆสักที คุณทำงานอยู่ในช่องเนี่ยมันก็ย่อมที่จะต้องมีคนรัก คนอิจฉามันเป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งผมเองในองค์กรมันก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
เคยได้ยินบ้างไหมเวลาเขาบอกว่า แชมป์พีรพลต้องการ ทำทุกอย่าง เพื่อให้ตัวเองเป็นอันดับหนึ่งของช่อง ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเคยได้ยินไหม
ผมว่ามีคนพูดนะแต่ว่าผมคงไม่ได้ยินก็เพราะว่าเขาคงไม่มาพูดใส่หูผมหรอก
ผมไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้าคุณเหรอ
เออ <laughs> ผมไม่เคยได้ยินแต่ผมก็เข้าใจแหละว่า
เออ
คนอาจจะรู้สึกอย่างนั้นได้
อืม
แต่สิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอคือผมแคร์ในสิ่งที่ผม control ได้ผมไม่สามารถจะ control คนที่อยู่รอบตัวผมได้
อืม
ผมแค่ต้องการให้งานผมดีที่สุดและงานที่ดีที่สุดของผมมันจะพาผมไปถึงดวงดาวดวงไหนอันนั้นก็แล้วแต่โชคชะตาและคนจะกำหนด
คุณทำรายการกีฬาเสร็จแล้วคุณทำรายการบันเทิง เสร็จแล้วก็ถูกพักไปแล้วรายการก็พักแล้วกลับมาทำบันเทิงใหม่
ครับ
ทำไมคุณคิดว่าผู้ใหญ่ถึงไม่ให้คุณทำรายการบันเทิงต่อ
คือมันเป็นวัฏจักรของกีฬานะครับคือตอนนั้นเนี่ย ทางด้านของรายการบันเทิงที่มันเกิดขึ้นมาก็เหมือนกับเป็นรายการชั่วคราว
ครับ
แต่ผมก็รู้สึกว่าเราทำแล้วก็ feedback มันดีแต่ผมว่าวงการทีวีก็เหมือนกับชีวิต
อืม
มีมาก็ต้องมีไปผมว่ามันเป็นวัฏจักรตอนนี้รายการบันเทิงก็ไม่มีแล้วแต่ผมก็ยังคิดว่าความบันเทิงของผมยังยังคงอยู่ในตัวผมเพราะตอนนี้ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์ก็คือรายการกีฬาแล้วก็บันเทิงรวมกันผมก็มีช่วงเวลาที่ดีตอนนั้นที่ได้ทำ
ต้องบอกว่าแชมป์พีรพลนั้นคิดสคริปต์ตัดต่อวางคอนเซปต์รายการร่วมกับน้องชายของเขานะครับแบงค์ซึ่งก็เป็นโปรดิวเซอร์ของรายการเช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะเป็นรายการแค่สามนาทีครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเขามีความตั้งใจสูงมากในการคิด ในการผลิตดูแล้วก็เปรียบเหมือนรายการยาวเลยแหละครับคุณผู้ชมไม่ใช่รายการสั้นๆแต่ถือว่าลงทุนมากทีเดียวต้องบอกแล้วครับว่ากับงานกีฬานี่แชมป์เขาทุ่มสุดๆจริงๆช่วงหน้าครับ
เขาบอกว่าคุณตั้งกระทู้พันทิป เท็จจริงแล้วเป็นยังไง
ผมไม่อยากจะพูดถึงแล้วแหละเพราะว่าเรื่องมันจบไปแล้ว
ครับ มันเกิดอะไรขึ้นแชมป์ คุณแว็กซ์ขนเหรอ
ผมไม่ได้ยิงผมไม่ได้แว็กซ์ขนผมยิงเลยผมเลเซอร์ขนเลย
ตรงหน้าอก และตรงนั้นด้วย
อันนั้นส่วนตัวผมไม่ตอบเฉพาะคนรู้ใจถึงรู้นะ
คุณเป็นเกย์หรือเปล่าครับแชมป์ ต้องย้อนกลับไปตอนเหตุการณ์ ไฟไหม้ช่องสาม
อ๋อครับ
คุณรู้ไหมผมจะพูดเรื่องอะไร
รู้
ห้ามพลาดครับ